อัน เขาเจ้าก็กินเหล้าดีดีเนาะกินเหล้าก็ม่วนเด้บ่มีเรื่องมีราว
สะอ่อนให้เนาะ กินเหล้าพากันฟ้อนแม่ฟ้อนเป็นระเบียบเรียบร้อยงามงาม
เห็น นิ่งกันไปนิ่งกันไปซื้อเหล้าเลยบัดนี้
เออโอ้ยคันเว้าเรื่องกันไปซื้อเหล้าเฮาก็คิดพ้อเพิ่นเว้านิทานผู้เฒ่าเว้านิทานสู่เฮาฟังแหม
ผู้เฒ่าติ
เออเพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นตัวเฮาจังได๋เฮาเป็นเด็กน้อยเพิ่นเว้าแหมจ้า
เออ
เพิ่นเว้าเรื่องกันตะกี้สัตว์มันเว้าได้ว่าซั่น
บ่
เออนั่งกินเหล้าอยู่นำกันว่าซั่นว่า มีอึ่งมีกบมีเขียดมีงู
อืม เออ
มีขี้เข็บว่าซั่นมีแมงงอดว่าซั่นตะกี้เพิ่นว่าสัตว์มันเว้าได้
จำได้ดีเนาะตัวก็ได้
เออมันนี่จังไดจังว่าสิคันใส่ซุมนี้ไปมันซ่าซั่น
เออ
ก็เลยลงมาตีกันให้ขี้เข็บไปซื้อมันจังหลายขามันสิไวว่าซั่นว่า
โอ้โอ้สิไว
เออเลยลงมาตีกันอยู่ในวงเรา
เออ เออ
แล้วเงินให้บักขี้เข็บไปซื้อ
ให้ ไปซื้อเหล้า
ไปแต่เช้าไหมจ้า
เออ
จนค่ำก็บ่มา
ขี้เข็บอะน่ะ
ขี้เข็บนั่นมันเฮ็ดหยังอยู่ว่าซั่นว่ามันก็หลายขาอยู่คือสิซ่าแถวซั่น
หมู่ท่ากินบ่ติ
หมู่ท่ากินก้มลงไปเบิ่งจังซี่ใส่เกิบบ่ทันได้แล้วอยู่
ขี้เข็บอะน่ะ
แม่นมันหลายขามันเอาหาเกิบใส่มาท่านครูตีนมันเลยบ่ได้ไปบ่ได้กินซ้ำมื้อนั้น
สั่ง ตั้งจำได้ดีนะตัวก็ได้ก่อนลำเจ้าคือจำได้
ไม่จำ เอามันก็
หลายแท้
เฮาก็มักไอ้คณะนั้นคณะนี้ตะกี้เฮาบ่ทันเป็นหมอลำเฮามักหมอลำแหมเฮามักชีวิตศิลปินเฮาอยากเป็นหมอลำ
โอ้โอ้ โอ้
เออเฮาก็จำผู้นั้นมาเป็นไอ้กระดอกกระแดกเนี่ยก็
ไอดอน
ที่
จักหน่อยสิว่าไอเรือรังของตัวนี้
ที่
ไอดอนไอดอน
ไอดอลที่เออ
เออ
เฮาก็จำแต่เก่าๆเนาะหมอลำแต่เก่านี่เฮาจำได้เด้อ
เออ มีของไผแนว
มีคณะก้องสยาม
โอ้อีพ่อไข่
มีพ่อไข่เนาะคุณพ่
เออคุณพ่อไข่
ออาจารย์ทองไข
เวียงวิเศษว่าซั่น
แมนแล้วก็มี พอวางคุณพ่อสว่างสินสมบัติ
ป๊าด
เพิ่นมาล่ำอยู่หนึ่งในสยามได้ล่ำบอดตาใสเฮามักมักตะกี้
เออ เออ
แล้วก็มีคณะหนึ่งอีกเฮามักพระเอกเพิ่น
คณะ
ตะกี้ชื่อพ้นนี่ล่ะเพิ่นล่ำเป็นพระเอกอยู่คณะเพชรเสมา
เออ
นี่นะเฮาจำได้เลยว่าเฮาเป็นจังน้อยเฮา
ทำนอง
แม่นเฮาไปนั่งฟังจนสอดแจ้งพุ่นเด้จ้า
สังว่า เฮาอยากฟังรุ่นนั้นรุ่นนี้พ่อสว่างพ่อสว่างพ่อสว่างนี่สิก่อนพ่อไข่เด้เนาะ ประมาณบ่
แม่นประมาณไล่ๆกันนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นเพราะเพิ่นตั้งวงไล่ๆกัน
ตัวมักของไผแห้งสามคนนี่มักพอนกัน
มักพอปานกันหมดมันทำนองไปคนละอย่างกันไง
เออ
คันพ่อใหญ่มันเอกลักษณ์
ส่ำมักผู้สาวที่มักพอนกันที่หลายปานใดกัน
แม่น คันพอวางแล้วสิวางสิเด้
มา
แฟนๆเอ้ย ก่อนรับทุกก่อนเราสิมีแฟนๆขึ้นก่อน
อ๋อต้องเอา FC ไว้ก่อน
แม่น บัดนี้ คันก้องสยามเพิ่นสิมีก่อนลำเพิ่นสิมีเพิ่นสิเขาเอิ้นว่าอีหยัง
อืม
มีถ้ำขึ้นก่อนแหมเขาเอิ้นว่าอีหยัง
โอ้ ภาษา
บาลีแม่นสิมีบาลีขึ้นก่อนเออ
บาลีบาลี บ่แม่นบาซื่อๆเดะบาลี
บาลีเพิ่นสิลำมีบาลีพร้อมเฮามักไง
ผู้นี้
เฮาแต่ว่าเฮาลำบ่ได้เด้ทำนองเพิ่นทำนองกันพ่อไข่คุณพ่อกู้ไข่
เออ เออๆ
เพิ่นสิว่า สัมพันธุงนิตา นุภาโว ย ความหนาวซาคะนิงขีด เป็นห่วงแฟนทุกแม่นปอง มันสิมีบาลีขึ้นก่อนไปก่อน
ป้องป้องติบัด
ป้อง ระวังก่อน ระวังปง ม่วนม่วน เฮาเป็นเด็กน้อย เฮาไปฟัง เฮามักหลาย บัดนี้พอได้เป็นหมอลำแล้วเด้บัดนี้
เออ
ไปเห็นเพิ่นมาลำอยู่บ้านบัดนี้ เพิ่นลำเลียง เฮาจำบ่ผิดแม่นว่าเลียงกุลาลุยไฟนี่ล่ะ เออ เพชรเสมาไทบ้านจ้างมาลำ
เออ
เฮามักพระเอกแหม แต่ฮู้จักแต่ว่าเพิ่นชื่อพล แต่ว่าเพิ่นบ่รู้จักเฮาดอก
อ๋อ
เพิ่นแบบว่า
โอ้ เบิดวงน่ะมักอาจารย์พล
แม่น เพิ่นลำม่วนอีหลี เพิ่นลำม่วน ทำนองม่วน เพิ่นว่าจั่งซี้แหมจ้า
<laughs>
พูดให้ฟังอีพ่อตาน ว่ายไปในเมือง ใจพูนเท้ามาสะเม็น อีพ่อเอ๋ย บ่เคยใหญ่ย่านแต่เสือ บ่เคยไปย่านแต่เสือ คันยืนเกอให้รถตำ โอ้ย มักเป็นจบจิตจับใจอีหลี เฮามักอีหลี
ย่านรถตำ
เออ ไปยืน บ่เคยเข้าในเมืองแหม พ่อบอกให้ไปขายหาบ ขายผู้หาบนี่ไปนี่ล่ะ ลูกเป็นคนบ้านนอกแหม ว่าไปในเมือง คันไปแล้วย่านแต่เสือยืนเกอให้รถตำ คัน